ลูกแบด EX99 เป็นรุ่นท็อปของ Excella ในตอนนี้ใช้ขนห่านอย่างดีนะฮะ ก็ราคาขายของรุ่นนี้อยู่ที่ 990 บาท อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ทางเพจ Excella นะครับ ขนลูกแบดดูดีมากนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวท็อปของยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่เนี่ยดูแล้วก็ได้ balance ของลูกที่ดี แล้วก็สวยงามเรียงสวยเนี่ยไม่มีปีกที่รู้สึกว่าเป็นปีกแบบมีตำหนิหรือว่าอะไร แน่นอนเนี่ยมันเป็นรุ่นท็อปนะครับ ผมเอาตัว EG99 เนี่ยไปตีเดี่ยว ก็ตีผมก็ว่าตีหนักนะ ก็ใช้เซตละลูกได้ มีเกมที่ 2 ที่รู้สึกว่ากลางๆเซตเนี่ยลูกมันเริ่มแกว่งนิดนึง แต่ว่าเซตแรกเนี่ยใช้แล้วค่อนข้างที่จะทนอยู่นะ แต่เซต2เนี่ยมีแกว่งนิดนึงก็เปลี่ยน ก็อย่างต้นคลิปที่เห็นเอาไปให้พวกน้องๆนักกีฬาไปตีด้วยกัน ถามว่าทนไหม ตัวขนของมันนะครับ อาจจะไม่ได้ทนเท่าไหร่เวลาเจอการตีแรงๆ ลูกตบแรงๆ แบบนักกีฬาตีนะฮะ ซึ่งจริงๆ พวกเราตีกันในรูปแบบของนักกีฬาเนี่ย ก็ไม่มียี่ห้อไหนที่ทนอยู่แล้วนะฮะ5-6 แต้มก็จะเปลี่ยนทีนึง5-6 แต้มก็จะเปลี่ยนทีนึงอยู่แล้วนะฮะ ลูกตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัด สิ่งที่แตกต่างจากตัวอื่นนะฮะ ก็คือไอตัวปีกมันอะมันไม่หักนะครับ ปีกเนี่ยมันยังอยู่ครบ ถ้าตีกันแบบนักกีฬาตีจริงจังตบป้งปังป้งปังเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าลูกแบดเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะ เท่าที่ผมได้ใช้หลาย ๆ รุ่นผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะพอเสียแล้วก็เปลี่ยนเพื่อเราจะรักษา balance ของเกมเพื่อที่จะเล่นได้ในตามจังหวะของเรา ถ้ามัวแต่แบบไปหวงลูกไม่ยอมเปลี่ยนสักทีมันตีไม่สนุกนะครับ แต่สำหรับมือเบานะครับ ผมเอาลูกตัวเนี้ยไปให้ก๊วนมือเบาตี อยู่ได้ทั้งเกมเลยนะฮะ ซึ่งพอเอามาดูอันเนี้ยเอาไปให้มือเบาตี เทียบกันแล้ว คือพอเห็นสภาพแล้วอะเอามาตีเป็นลูกซ้อม ก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับเขาก็ตีได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ตีได้นาน ลูกก็มี สภาพที่ยังดีอยู่ มืออาจจะกลางๆนิดหน่อยไม่ได้ตบแรงมากเนี่ย ลูกจะอยู่ได้นานมาก แต่ถ้าเป็นมือนักกีฬามือบนๆแล้วเนี่ย ลูกอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ
แต่เอามาเทียบกันไม่ได้นะครับว่าระดับฝีมือการตีแล้วก็ความแรงในการตีสำหรับมือนักกีฬากับมือที่ตีทั่วไป แรงเราเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นแล้วการที่จะสร้างความเสียหายต่อลูกแบดนักกีฬาเขาใช้แรงเยอะไง ตีประมาณ 5-6 แต้มอาจจะต้องได้เปลี่ยนลูกใหม่เพื่อรักษาเกม เพื่อรักษาระดับในการเล่นนะฮะ แต่สำหรับมือทั่วไปแล้วผมบอกเลยว่า ลูกนี้อยู่ได้นานแล้วก็ใช้ได้สบายๆมากนะครับ
ซึ่งถ้าถามว่าความคุ้มค่าของลูกแบดในตอนนี้ เราอย่าเอาราคาเก่าปี 2 ปีที่แล้วมาเทียบนะฮะอันนั้นแบบมันยังเป็นราคาปกติที่เราหาซื้อได้กัน แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ลูกแบดมันแพงขนาดเนี้ย ในราคาเท่านี้ผมมองว่าก็น่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Excella ผลิตสินค้าดีๆออกมาอีกนะฮะ ถ้ากวนไหนสนใจก็ลองติดต่อไปที่เพจ Excella ได้นะครับ มีโปรโมชั่นราคาอยู่น่าจะหลอดละ 900 กว่าบาท ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับก๊วนที่อยากจะได้ลูกแบดวิถีดีๆ พอพูดถึงวิถีดีๆผมลืมบอกไปเลยว่า ในตอนต้นเกมสำหรับลูกแบดยี่ห้อนี้เนี่ย ให้วิถีที่ดีมากนิ่งมากๆนะครับ ไม่มีส่ายเลย ไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นลูกที่แบบมีหลุด QC ออกมาอย่างเงี้ยเอามาดูแต่ละอันในนี้นะฮะสวยทุกอันไม่มีตัวไหนที่รู้สึกว่ามันมีตำหนินะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครอยากจะหาซื้อลูกนะฮะก็ฝาก Excella ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะฮะวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ